สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับผม วันนี้เราจะพาทุกท่านมารีวิวเส้นทางที่เรียกว่าเด็ดพอสมควรครับ เส้นทางที่แอดมินเองหมอเป้เองก็คือมีความชอบเป็นพิเศษครับสะเมิงวัดจันทร์นะครับสะเมิงอำเภอกัลยาณิวัฒนานั่นเองครับ ถนนเส้นนี้โอบล้อมนะครับ ด้านซ้ายคือดอยอินทนนท์ถ้าฝั่งที่ออกจากเชียงใหม่สะเมิงไปยังอำเภอกัลยาณิวัฒนา หรือวัดจันทร์นั่นเองครับ เส้นทางนี้มีจุดชมวิวที่สวยงามที่เรียกว่าจุดชมวิวเหยียบเมฆานะครับ ส่วนผมก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะของผมเองนะ ก็คือ จุดชมวิวเหยียบเมฆหรือเหยียบเมฆาอะไรต่างๆ ตามที่เห็นนะครับ จากวงกลมต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ วงกลมรอบดอยอินทนนท์เราตรงขึ้นมานะครับชม4053 ครับผมวิ่งตรงขึ้นไปตัดจาก episode หรือ EP ที่แล้วนะครับ มาโผล่ที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1349 สะเมิงวัดจันทร์ตามที่บอกครับ แล้วเลี้ยวซ้ายนะ จากจุดนี้ไปอำเภอกัลยาณิวัฒนาหรือวัดจันทร์นะครับ 67 กิโลเมตรนะครับ เอาง่ายๆคือถนนเส้นนี้มีระยะทาง 90 กิโลเมตร เรามาโผล่ไม่ได้โผล่ต้นๆหรือกลางๆนะครับ เราเพิ่งโผล่ขึ้นมาในระยะทาง1ใน4ของถนนเส้นนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ไปจนถึง สวนสนวัดจันทร์นะครับ จะมีทางแยกมากมาย ดูในคลิปเรื่อยๆ จะมีชี้ให้ดูว่าจุดไหนจุดไหนอยู่นะครับ แล้วเราเลี้ยวออก 1265 นะครับ ไปจรด1095 ที่จากมาจากแม่มาลัย ปาย ปางมะผ้า และแม่ฮ่องสอนนะครับ ใน 1265 นี้เอง รีวิวไว้หลายรอบแล้ว ก็จะผ่านจุดน้ำพุร้อนหลายๆจุดก็แวะพักได้อะไรได้ แล้วก็
4053 ตรงนี้นะครับ
บ๊ายบายกัน
โอเค
ไปแล้วเด้อ
ครับ
ที่ปายครับ
เส้นทางนะครับ สะเมิงนะวัดจันทร์ครับ ก็ไม่ได้แวะวัดจันทร์นะครับ ก็จะ ผ่านไปเลย
ขับผ่าน
จะไปลงที่ปายเลยนะครับ แล้วก็ จะแวะพาทุกท่านชมวิวแม่แดดน้อยจากจุดนี้ไปนะครับชม 4053 ตัดออกจาก อินท
บ่อแก้วเสมออ๋อเราวิ่งมาจากเส้นที่เป็นเส้นขุนวางเส้นขุนวางจะไปแม่วาง
บ่อแก้ว ใช่ ครับ
ทชชม4016รอยต่อ1013จะมีแยกเข้าทชชม4053 ผ่านบ้านห้วยเกียงกับแม่แฮ
ครับผม
มาออกบ่อแก้วเสมิงเส้น1349 ทีนี้ก็จะมุ่งต่อเข้ากัลยาณิวัฒนาแล้วไปปลายต่อ
ครับ ครับผม
ประมาณนั้นเออ
เส้นนี้ก็จะอยู่ถนนบนภูเขาครับ แล้วสังเกตต้นสน
นี่ไงครับขวามือเนี่ยครับ
นี่ฮะภูเขา
สวยนะครับ
เส้นนี้ก็บนภูเขาทั้งเส้นเส้นหนึ่งนะครับ1349ไม่ต้องหาเหตุผลใดๆใช่
ครับ ไม่ต้องมีเหตุผลถ้าเราสองคนจะรักกัน
ประมาณนั้นครับ ถนนไม่มีขอบทางดูเส้นเหลืองเป็นหลักนะครับ ก็ถ้ารู้สึกว่าเป็นปัญหากับเป็นภาระกับเพื่อนบ้านเราวิ่งช้าก็ถ้ามีจังหวะมีอะไรต่างๆก็ตบไฟ เลี้ยวซ้ายไว้นะครับแล้วก็ชะลอให้เขาแซงไปเนาะ หรือถ้ามีรถสวนมานะครับก็ชะลอแล้วก็สวนกันไปอย่างสุภาพชนนะครับ
ครับ
หรือถ้าเป็นภาษากฎหมายก็คืออย่างวินยูชน
อืม
นะฮะคนธรรมดาธรรมดาที่เขาทำกัน ที่มีมารยาทถูกอบรมมาดีประมาณนี้นะฮะนี่คือวินยูชน
ครับ อันนี้ก็วินยูเหมือนกัน
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
อย่างเงี้ย คือขับจังได้จะคล่อมก็ได้แต่ว่าต้องพึงสังวรว่าจุดไหนมันมีรถสวนอะไรยังไงต้องคาดการไว้ก่อนสวนกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีน้ำใจกันเนาะ
ครับผม
ไม่ใช่กะกินแต่เขาตัวเองไม่หลบเลยไม่ใช่ไม่ได้
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ก็เป็นถนนที่รีวิวไว้หลายรอบก็อยากจะรีวิวอีกครับ
ก็สวยอ่ะ
ก็จะไป แวะแม่แดดน้อยสักแป๊บหนึ่งได้แสงสุดท้ายแล้วก็อาจจะไปจากลากันที่ ถ้าไม่มืดก่อนนะครับก็จะพาไปจนถึงปลายเลยแต่ถ้ามืดก่อนก็คงจะแค่กัลยาณิวัฒนาที่วัดจันทร์สโมสร วัดจันทร์เฉยๆนะครับ
วัดที่อุโบสถใส่แว่นน่ะ
ประมาณนี้นะครับ ครับจากเสมิงไปกัลยานี่จะเป็นขึ้นนะครับ
ไอขึ้น
ขึ้นนะ แต่จำได้อยู่ว่าก่อนจะถึงจุดชมวิวแม่แดดน้อยมันจะ มีร่องๆอยู่นะครับต้องปีนดอย
มีโครงนะ
นี่จุดสูงสุดแล้วมีหมอกมาลง ระวังขอบทางนะอย่าชิดเส้นขาวนะครับเน้นย้ำนะ คือถ้าชิดนี่พลาดลื่นปึ๊บตกเลยนะครับ ตกนี่คือแขวนแตกเลยหม้อน้ำนะถ้าใครไม่มีแข้งใหญ่ ไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะขาขึ้นนี่ก็ไม่เบา
ก็ยังเป็นทางที่เราต้องใช้ความชำนาญในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่
มันจะมาแบบทั้งแคบทั้ง
ลื่นด้วย หมอเป้ก็มาสไลด์อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ไม่ได้เป็นอะไรเห็นว่าฟอร์จูเนอร์ขึ้นมาเล่นเส้นนี้อยู่
อืม ใช่ สไลด์ตัววีสายออก
ไม่เบา ใช่ครับ
มันก็เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่อง
ลืมทับเบิกไปเนาะ
<laughs>
ความกระชั้นของโค้งความชันความแคบมันยากกว่าไอ้พูดตรงๆเพราะมันไปทับเบิกแล้วกลับมันก็ยิบยิบย่องโอ้โหแมนเด้อ
ไป มืดตึ๊บ
เช่นเคย
สวัสดีครับรอยยิ้มไม่จำเป็นต้องซื้อหารอยยิ้มไม่จำเป็นต้องขวนขวายและหยิบยืมใคร จงยิ้มตราบใดที่ยังมีจังหวะและโอกาสที่จะยิ้มให้กับผู้อื่นครับ ยิ้มให้กับปัญหาต่างๆตราบใดที่รอยยิ้มนั้นคนอื่นเขาไม่มองเราว่าบ้าครับยิ้มไปเถอะครับ ยิ้ม โดยเข้าใจธรรมชาติว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดมีดับมันเป็นอย่างนั้นเฝ้ามองมันแล้วจัดการกับปัญหาครับผมเราเดินทางต่อไปครับบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1349นะครับบนเส้นทางอำเภอสะเมิงมุ่งหน้ากัลยาณิวัฒนาหรือวัดจันทร์นั่นเองครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ดูแลโดยแขวงการทางเชียงใหม่ที่2และศูนย์ สร้างทางลำปางดำเนินการก่อสร้างให้เราแล้วเสร็จนะเมื่อปี 2561 นี่เองนะครับช่วงที่แอดมิน ทำ CHANGOK TOUR ONLINE แรกๆนะก็ยังเป็นออฟโรดอยู่กำลังทำนะครับตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ การเชื่อมต่อระหว่างสะเมิงกับอำเภอกัลยาณิวัฒนาอยู่บนภูเขาล้วนๆครับถนนเส้นนี้ถนนบนภูเขาสังเกตว่ามีนะครับต้นสนที่มีความสูงเนี่ยต้องเป็น 1,000 เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลกันเลยทีเดียวนะครับมันตัดผ่านป่าสนและป่าเบญจพรรณนะก็เลยต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างค่อนข้างนานถนนเส้นนี้เป็นลาดยางนะครับระยะทางทั้งหมดทั้งมวล 90 กิโลเมตรเราออกจากปากทางชม 4053 นะครับก็จะเจอป้ายบอกเลยว่ากัลยาณิวัฒนา 67 กิโลเมตรแล้วจากอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับไป ปลายระยะทางก็ร่วม 60 กิโลเมตร เส้นทางที่เราวิ่งช่วงนี้นะครับร่วม100 กว่ากิโลเมตรครับ The People ครับ สำหรับเส้นทางนี้ถ้าเราวิ่งมาแล้วมาเจอมาพบเพื่อนร่วมทางที่มีความชำนาญเส้นทางอย่าทิ้งโอกาสนั้นครับ ตามเข้าไปอย่างห่างๆอาจจะจี้บ้างบางจังหวะหรือทิ้งห่างบางจังหวะนะครับ เอาง่ายๆว่า การขับรถตามนี้นะครับสะดวกและปลอดภัยที่สุดใช้เบรกน้อยกว่าความเครียดน้อยกว่าเพราะเวลาเข้าโค้งนะครับคันหน้าจะเบรกชะลอเพื่อดูรถสวนให้แล้วหรือเราสามารถกะระยะในการเข้าโค้งไม่ว่าจะเลือกพับผ้าหรือเสียบในสำหรับ full time นะครับสำหรับขับ2ถ้าท่านไม่อยากจะปัดในโค้งหรือไม่ชอบ hardcore หรือสไลด์นะครับ สไลด์สนุกสนุกแบบนักแข่งนะเขาเรียก drift drift นะครับ ก็ สามารถเดาทางคันหน้าได้เลยว่าเขาใช้ความเร็วขนาดไหนเราไปยังไงนะครับจะสะดวกและก็ประหยัดปลอดภัยมากกว่าอย่าทิ้งโอกาสนี้ครับ ทิ้งไปห่างๆอย่างห่วงๆอย่าไปแซงนะครับหาโอกาสเจอเจ้าถิ่นที่มีความชำนาญแล้วขับรถค่อนข้างแม่น สังเกตง่ายดูง่ายจาก skill หรือประสบการณ์เราเองครับว่าเขาเข้าโค้งยังไงเขาวิ่งยังไงอะไรยังไงนะครับ เวลาเข้าโค้งไม่เห็นอย่าคร่อมนะครับถ้าเห็นนะกว้างแล้วถนนก็โค้งแบบไร้สาระก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณนะครับว่าจะคร่อมอะไรยังไงถนนเส้นนี้ไม่มีหลายทางนะครับให้ยึดเส้นเหลืองเป็นหลักจะสังเกตว่าทั้งคันเรา คันข้างหน้าจะอยู่ใกล้เส้นเหลืองมากกว่านะครับก็รถสามารถสวนกันได้โดยปกตินะเวลารถสวนมาก็ชะลอนะครับเบี่ยงมาทางซ้ายเล็กน้อยก็สวนกันได้โดยปลอดภัย เส้นนี้ มี เมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้านตลอดเวลาเป็นวิวที่สวยนะครับสำหรับฝั่งจากสะเมิงไปทางอำเภอกัลยาณิวัฒนาหรือวัดจันทร์จะเป็นการขึ้นเขาตลอดตลอดนะก็จะมีเมฆหมอกมาบังจนไม่เห็นทาง นะครับเป็น บางช่วงแล้วก็ลงเนินเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไปชมหมอกฝ่าหมอกใหม่นะครับสำหรับกลางวันเจอหมอกหนาๆเนี่ยจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยอันตรายมากๆต่อให้โคตรโปรเจคเตอร์อะไรต่างๆก็ไม่เห็นนะครับไฟที่เอาง่ายๆไฟที่ดีที่สุดคือไฟเดิมที่ติดโรงงานมานะครับตำแหน่งมันเหมาะสมที่จะหลบ เมฆหมอก มืดครึ้มได้เป็นอย่างดีนะครับเปิดโปรเจคเตอร์ตัวบนก็ทึบ นะครับมัน จะเป็นกำแพงกระจกสะท้อนกลับมาหาสายตาเราให้เราพร่ามัวเลยหรือจะเปิดไฟเหลืองก็มันก็จะแบบเป็นโฟกัสเป็นก้อนเลยนะครับพอเจอหมอกจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราเห็นอย่างที่เราคิดเลยนะครับ อย่าทิ้งโอกาสอย่าทิ้งจังหวะนะครับ ภูมิศาสตร์แบบนี้เจอ skill เก่งๆนะครับมีความชำนาญใกล้เคียงกันตามเขาดีกว่าครับผมยกเว้นว่าเขาชะลอหรือไม่ไหวแล้วดูท่าทางไม่ดีก็มีอยู่2อย่างตามที่แอดมินเคยว่านะครับ จอดกินกาแฟพักผ่อนชิวๆไปเลย หรือหาจังหวะหาโอกาสแซงเลย หรือแฟนคลับ FC CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ ไม่มีใครเก่งหรือชำนาญมาแต่เกิดนะครับ ฝึกฝนได้นะ อย่ามาแบกศักดิ์ศรีหรือมาแบก อะไรต่างๆ บนถนนบนทางภูเขาสูงชันขนาดนี้นะครับ ทิ้งทับเบิกทิ้งอะไรต่างๆไปได้เลยนะครับ เทียบไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยวหรือว่า1ใน 16 ของถนนเส้นนี้ผมกล้าบอกเลยนะครับ หรือในหลายๆเส้นทาง นะครับ ถ้ารู้สึกไม่ไหวอะไรไง อย่าเป็นภาระอย่าสร้างความเครียดให้ตัวเองเลยครับ ชะลอ ใกล้ๆเส้นขาวเปิดไฟเลี้ยวไว้จังหวะ ถ้าถนนโล่งๆจะเส้นทึบเส้นอะไรไม่เป็นไรครับ ขอแค่ว่ามันโล่งหรือจังหวะที่เขาแซงขึ้นได้ให้เข้าไปนะ หรือว่าเจอรถสวนมาอะไรมาก็ชะลอซะหน่อยหลบปุ๊บแล้วให้สวนกันได้โดยปลอดภัยมีน้ำใจนะครับ แบ่งปัน ถนนเส้นนี้อยู่ในเขตจังหวัดเจียงใหม่ล้วนๆนะครับ จะไปอยู่ในเขตสันปันน้ำระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนก็คือ 1265 จากอำเภอกัลยาณิวัฒนาหรือสวนสนวัดจันทร์นะครับ หรือวัดจันทร์มันมีทั้งสวนสนวัดจันทร์ด้วยนะ แล้วก็วัดจันทร์เพราะโซนนั้นมีเขตอุตสาหกรรมป่าไม้ มีบ้านพัก มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยบรรยากาศฟินๆ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยดีๆนี่เองครับ ก็ โซนนั้นนะครับทล1265 ที่จะไปตัดกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1095 แม่มาลัย ปาย ปางมาผ้า แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ เส้นนั้นจะเป็นพอวิ่งออกจาก ป่าสนวัดจันทร์สักเล็กน้อยก็จะเป็นเขตสันปันน้ำแล้วนะครับ บางช่วงบางตอนก็ขวาก็จะเป็นเจียงใหม่ซ้ายก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนแล้ว จนกว่าเราวิ่งพรึบเข้าไปแม่ฮ่องสอนทั้งหมดครับ
จุดชมวิวเหนือเมฆนะครับทล 1349 ระหว่าง อำเภอกัลยาณิวัฒนา ไปสะเมิงนะครับ เราออกจากอินทนนท์นะครับ วันนี้แล้วก็มาโผล่ที่ เส้นตัดนะครับ ระหว่างสะเมิงกับกัลยาณิวัฒนา เป้าหมายต่อไปของเราคือกัลยาณิวัฒนาก็คือวัดจันทร์นั่นแหละครับป่าสนวัดจันทร์แล้วก็ไปที่ปลายนะครับ บรรยากาศที่นี่คืออยากให้มานะ จุดชมวิวเหนือเมฆนะครับ ของทล1349 ถือว่าเด็ดสุดในย่านนี้นะครับ
จุดชมวิวเหยียบเมคานะครับ มีลานกางเต็นท์ที่ พาโนรามามากๆนะครับ สุดๆละ เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นที่โล่งๆ เดี๋ยวนี้มีร้านค้าร้านขาย ก็จะ safe และปลอดภัยมากขึ้น มีห้องน้ำห้องท่านะครับ ผมก็กะไว้สักวันหนึ่งก็อยากจะมากางเต็นท์ตรงจุดนี้เหมือนกัน เดี๋ยวไว้รอเกษียณก่อน <laughs> ไม่ครับ หรือว่ามีจังหวะมีแรงต่างก็จะมาตรงจุดนี้เป็นการฟินมากๆอากาศเย็นตลอดทั้งวันนะครับ ที่เราอยู่นี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ทุ่มกว่าๆด้วยครับแบบสักพักหนึ่งออกมาก็จะเกิดเจอปัญหาว่า
ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยครับ
โซน
หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น
จะเข้ากัลยาณิวัฒนาเนี่ยหมอกสุดๆ
สุด
แสนจะเย็นละโคเหมือนไฟสูงมันกลายเป็นหิ่งห้อยไม่เห็นวะ
เลยครับ
ๆใช่ มันสู้มันตบกับไอ้นี่ไง
เออ
ตบกับหมอก แล้วหมอกมันไม่ค่อยเกาะไฟ
ถ้า เออ ถ้าเป็นไฟ
65K 6500K มันสีเดียวกัน
มันต้องเคต่ำลงใช่ไหมออกเหลืองหน่อย
ใช่
ไม่งั้นก็ฟุ้งไปในหมอกใช่ไหม
สูงไปในหมอกใช่ อะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เราลองดูหลอดหน้านี่ พอได้ไหมก็ไม่เป็นไร
มันก็ฟุ้งนะเออ
ฟุ้ง
เนี่ยกลายเป็นไอ้เดิมๆเนี่ย
พอประมาณนี้ครับ
สว่างตลอด
นี่ครับ แป๊บจากแม่แดดน้อยฉีกรวมๆ20 กว่ากิโลก็เข้ากัลยาณิวัฒนานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกที ขอวาร์ปไปกัลยาณิวัฒนาเลยเนาะมันมืด ระหว่างจุดชมวิว เหยียบเมคามาเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นจุดพีคของเส้นนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ เพราะว่ารีวิวไว้ หลายรอบแล้ว นะครับ แล้วก็โซนที่อันตรายนะครับ คือโซนที่จากเสมิงมากัลยาณิวัฒนาสำหรับโซนนี้ นะครับ เพราะว่ามันหักหน้าดูเลย
ครับ
แล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือนนะครับ
ครับ
เอาละอันนี้ก็ ผ่านสภ.กัลยาณิวัฒนานะครับ ประมาณนั้นขวาก็อำเภอปาย ซ้ายนี้ก็จะออกขุนแม่รวมนะครับ
ครับ
นี่เคยรีวิวไว้ให้แล้วครับ ผมเคยจอดรถอยู่ตรงหัวมุมนี้
อยากไปใส่กับไป ออกอันหัวหน้าแม่สะกึดก็ได้ก็ไป
ใช่ครับ ขุนแม่รวม ยาวพรืดไปจนถึงแม่แจ่ม แม่นาจอแล้วก็แม่แจ่มเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไป1265นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าตรงไปตรงนู้นนะ
ขวามือนี่ก็คือวัดจันทร์
ใช่ครับ นี่นะ ถ้าตรงไปนี้ก็อะไรนะห้วยปุลิงห้วยปุเลย
ก็ไปใส่กับไป
แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็คือ
เออ
ดอยสันฟ้านั่นแหละฮะ
ครับครับ
ตามนั้นฮะ น่าจะได้ไอเดียฮะ บ๊ายบายสำหรับ1265 ไปปลายนี่ก็ขออนุญาต ปิดคลิปไว้เท่านี้ครับ เพราะว่ารีวิวไว้หลาย โอกาสหลายวาระและ57 กิโลนะครับ ไปประมาณนั้น
ครับ
ครับผมเอลครับ ก็คือไปแม่ฮ่องสอนกับไปเชียงใหม่ระยะทางเท่ากันนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้
ครับ
โอเคครับ ไปแล้วครับ
ครับ
ถนนคนเดินเมืองปายนะครับ นี่ล่าสุดประมาณนี้ครับ เงียบเหงาหน่อย แต่ก็กำลังดีครับ <coughs> นี่ ให้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ